สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านที่กำลังรับชมครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับทางร้านของเรานะครับขายเฉพาะกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับเป็นป้ายหนังแท้ แบบเป็นป้ายหนังแท้ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ป้ายเรดแท็บสกรีนรีวายเป็นสีบลูเข้มๆนะครับผม เป็นสีบลูเข้มๆลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทุกจุดตามที่อยากจะดูหรือว่าสงสัยตรงไหนนะครับมาดูขนาดวัดจริงนะฮะ ขนาดวัดจริงกางเกงตัวนี้ เอวสามสิบหกยาวทั้งตัวสี่สิบสามปลายขา แปดจุดห้า made in แป๊บหนึ่งนะครับ บังกาเลียนะครับเป็น made in บังกาเลียราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับลูกค้า เป็นสีบลูยีนเข้มๆเนี่ยฮะสภาพสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนครับผม ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง นะครับผมทวนขนาดวัดจริงให้อีกทีนะครับลูกค้า ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัวสี่สิบสามปลายขา แปดจุดห้า ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท Made in บังกาเลียติดต่อสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าและทางแอดมินเราจะมีรูปถ่ายที่อยู่กับแสงธรรมชาติ ให้ลูกค้าดูเพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อซื้อของนะครับเพื่อให้สีกางเกงสมจริงที่สุดฮะจะเป็นรูปถ่ายที่อยู่งานกลางกลางแจ้งนะครับเป็นแสงธรรมชาตินะครับไม่ถึงกับกลางแดดนะฮะ ครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านในนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นป้ายแคร์สี่ใบนะฮะจะเป็นรุ่นป้ายแคร์สี่ใบจะ แล้วก็จะมีใบที่ห้าอีกใบหนึ่งนะฮะก็เหมือนเดิมครับใบที่หนึ่งเขาก็จะบอก ที่มานะครับว่า made in อะไรนะครับใบที่สองก็จะบอกใบยาวนี้จะบอกวิธีการเก็บรักษาก็จะประมาณที่ว่าให้ซักเครื่องด้วยน้ำอุ่นหรือปั่นแห้งตามรอบปกติเพื่อกำจัดของเสียนั่นเองนะครับ ถ้าใครทำตามได้กางเกงเราก็จะเก่าอย่างมีคุณภาพแล้วก็สวยครับขายได้ราคาเหมือนเดิมครับถ้าใครรักษากางเกงได้ฮะ ใบที่สามและใบที่สี่ก็จะบอกนะครับ ใบที่สามใบที่สี่ครับผมจะบอกว่าเดือนปีที่ผลิตขนาดไซส์แล้วก็ เลขรหัสสถานที่ผลิตอยู่ที่ใบที่สี่ตรงนี้นะครับลูกค้าอ่าเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับลูกค้าเป็นสีบลูยีนนะฮะออกเข้มๆนะฮะราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท Made in บังกาเลียนะฮะ Made in บังกาเลียวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัวสี่สิบสามปลายขา แปดจุดห้า เนี่ยนะครับดูสีด้านหลังนะแล้วก็ดูสีด้านหน้ากันอีกทีนะครับลูกค้า ทางเรายังมีรูปถ่ายภาพนิ่งนะครับไว้ให้ลูกค้าดูนะครับว่า เป็นสียังไงมีตำหนิตรงไหนไหมนะครับทางแอดมินเราจะถ่ายรูปบริการลูกค้านะครับถ้าเกิดว่ามีตำหนิตรงไหนอย่างนี้เราก็จะแจ้งลูกค้านะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อของลูกค้านะครับเราจะให้ดูหมดทุกจุดเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ในกรณีที่เราเจอนะฮะก็แต่โดยส่วนใหญ่เราก็เจอหมดนะครับเพราะว่าเราตรวจเช็คกางเกงทุกตัวแบบละเอียดนะก่อนที่จะ ส่งของให้ลูกค้านะครับ มาดูงานปลายขากันนะครับลูกค้า งานปลายขาตัวนี้นะครับเป็นงาน เป็นงานปลายขาผ้าเดิมครับผ้าฟอกเดิมนะฮะ จะเป็นงานผ้าฟอกเดิมเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวครับลูกค้า เนี่ยนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอย่าลืมนะติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณครับ